เบนี่นี่คนนี้
สวัสดีครับพี่เจน
ชื่อพี่เจน แม่น้องชินเบนะ
ครับ เดี๋ยว
ไว้เดี๋ยวแต่เราไปเยี่ยมเยี่ยมหลานซะหน่อย
ได้ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็
มีเชออริยิน อันยอง อันยอง นี่อ่ะหลาย ๆ คนกำลังสงสัยว่า เฮ้ยทำไม Rookie Thailand คือแบบทำไมคือทุกคนแบบ เฮ้ย มาถ่ายอะไรกันอะไรอย่างงี้ขาดเบนซ์คือจริง ๆ แล้ว ต้องบอกว่าปลายปีนี้เรามีโปรเจกต์นะฮะอ้าวอ้าวไหนไหนเข้ามา ยินต้องรอกี่หมื่นนะยิน
ไม่รู้มีเท่าไหร่แล้วอะ
ตอนนี้หมื่นสี่แล้ว ต้องรอครบเท่าไหร่นะ
งั้นเราออกไปเหลือเก้าพันก่อนค่อยพูด
สองหมื่นก่อนแล้วจะเล่าตลก ไม่ไม่ไม่คือเอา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 แบบเป็นทางการนิดนึงก็คือว่า ปลายปีนี้เดี๋ยวเราจะมี Sport Day ของ Rookie Thailand อ่า ฟังกันไว้นะทุกคน ย้ำอีกครั้งว่าปลายปีนี้เราจะมี Sport Day ของ Rookie Thailand นะครับ ได้ยินกันยัง
อืม
เขาได้ยินกันไหมฮะ มีอะไรนะพร้อม
ได้ยิน
อ่ะ พูดดิ
ครับช่วงปลายปีนะครับก็จะมี Sport Day นะครับซึ่งเอ่อของ
ของ
Rookie Thailand นะครับซึ่ง
ของค่ายพวกเราเอง
ใช่ของค่ายพวกเราเองจะมีกี่สีห้าสีใช่ปะ
มีห้าสีเฮ้ย spoil ไว้ก่อนดีกว่าอ่ะ
ขบวน
spoil มีห้าสีมีใคร
ขบวน
มีใครเป็นหัวหน้าสีบ้าง
ขบวนการห้าสี ก็จะมีสีหนึ่งจะเป็นหัวหน้าหัวหน้าสีจะเป็นพี่วอนะครับสีที่สองจะเป็นหัวหน้าก็คือพี่หยินนะครับ
อ่าพี่วอ พี่ยีนอ่ะ
สีที่สามเป็นพี่เบนซ์
พี่เบน
สีที่สี่เป็นโฟก
โฟกใช่โฟก
โฟกครับและสีห้าก็เป็นผมครับใช่
เป็นพอมาเท่ากับว่าหัวหน้าสีจะมีทั้งหมดห้าสี
ใช่
แล้วพวกปัดบีเวอร์อะไรเงี้ย ก็จะแบบจับฉลากอยู่กับสีพวกเธออีกทีหนึ่งอ่า
ใช่ก็จะเป็นเหมือนลูกกระจอกนะฮะ
<laughs> เท่ากับว่าพวกแฟนๆของค่ายเรา Rookie Thailand ก็เดี๋ยวจะบอกเรื่องแบบเรื่องราวต่างๆ ว่าเดี๋ยวรอใกล้ๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนึงว่ามันจะเข้ามาร่วมยังไง
ครับ ก็ก็จะ spoil แค่ว่าในแต่ละสีครับจะมีทั้งอ่าพวกเราแล้วครับแล้วก็มีทั้งแฟนคลับที่สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสีนั้นได้ครับใช่ใช่
ได้เล่นกีฬาด้วยกันได้เฮ้ยฉันว่าสนุก ฉันว่าสนุก อ่าจริง Sport Day คือสนุกมากอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวให้พี่หยิน spoil บ้าง พี่หยิน Sport Day
ครับผม
ยังไง พูดถึง Sport Day ของ Rookie Thailand หน่อย
ก็ต่อยกันบนเวทีอะนัว
เอาดีๆ
เออแบบใครสีไหนก็เข้ามาใส่กัน
ถ้าสมมุติเธอแพ้วอลอะต่อยวอลปะ
โอ้ยผมไม่ต้องถึงมือผมหรอกคนเนี้ย
จริงเหรอ
เดี๋ยวส่งให้แบบคนในทีมเคลียร์ให้หมดเลยผมแบบ Battle Royale อะ
ถ้าสมมุติแบบเลือกได้เธออยากอยู่สีอะไร เธอต้องเป็นหัวหน้าสีนะ แล้วเธอต้องอยู่คนละทีมกับวอนะ
สี
เธอชอบสีอะไร
จริงๆไม่น่าพูดตอนเนี้ย
อ่ะ งั้นเก็บไว้เซอร์ไพรส์ทุกคน
ไม่ใช่อะไรนะ
พอนึกไม่ออก ง่วงง่วงง่วงอ่ะ เรามาถามคุณวรรณรัตน์บ้างดีกว่า คุณวรรณรัตน์เดี๋ยวเร็วปลายปีนี้เราจะมีกีฬาสี อ่ะ คุณวรรณรัตน์ยังไง พูดถึงนิดนึง ว่าแบบสีอะไร คุณคิดว่าสมมติคุณเป็นหัวหน้าทีมสีนั้นแล้วคุณจะแบบคิดว่าจะชนะไหม
ก็ อืม ชนะครับ
หรอ คุณอยากอยู่กับใคร
ผมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกแบบ ไม่ใช่พวกพร้อมพวกอะไรเงี้ย
อยากอยู่กับพี่อั๋นได้ไหม
เอาดีๆ
ใช่
เธออวยฉันน่ะ คุณวรรณรอ ฉันก็ให้สีนี่ชนะเลยนะ ฉันให้สีวอชนะเลยนะจริงๆเออ เออ
พี่สีผมไม่ต้องมีลูกทีมนะ
ทำไมทำไมยังไงยินไหนเล่าสิ
คนเดียวพอ
คืออยู่คนเดียวได้เลยเหรอ
อยู่คนเดียวพอที่เหลือไม่รู้คุณภาพพอหรือเปล่า
เฮ้ย
ต่อให้หมดนั่นแหละ
ไม่ถ้าสมมติอยู่ๆแบบสีคุณแล้วแบบคุณแพ้ทำไง
ก็แพ้
ก็แพ้นะ เอาจริงๆแล้วมันจะแตะลิ้น
เคยเคยกินไอติมที่มันเย็นเกินไปปะ แตะลิ้นแล้วแบบดึงออกมาแล้วลิ้นเลือดออก
ใช่แล้วมันจะแบบ ใช่ แต่ตอนนี้คุย Sport Day อยู่ แล้วคุณไปไอติมละ ไม่ได้ไงคุณหยิน คือดีมาก <laughs> ทุกคนเต็ม โอ้โห เข้ามาสองหมื่นคนแล้ว อ่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าปลายปีนี้ Rookie Thailand จะมี Sport Day นะครับ แล้วขอบคุณเมื่อวานด้วยที่ติดเทรนด์อันดับหนึ่ง แต่วันนี้ถ้าติดอีกก็ดีนะ เออ ยังไง
พักพักเทนก่อนมา
สงสารเขาเหรอ
<laughs> สงสารเขาสงสาร
เออไอครีมต้องเข้าแล้ว เออ เอาจริงคือขอบคุณทุกคนนะ ที่แบบว่าให้ความสนับสนุนน้องๆเราใน Rookie Thailand เอ็นดูทุกคน อยาก อยากให้เอ็นดูทุกคนเลยอะไม่ว่าจะเป็นมีใครบ้าง บีเวอร์ ปัด เอ็ม หมอมาร์ค วิน บอน ฟรอง และอีกหลายๆคนเลย รวมถึงพวกยิน วอเบน ยิน วอเบน พร้อม โฟก เออ อยากอยากให้ทุกคนแบบ เอ็นดูทุกๆคนเลยดีกว่า จริง ขอบคุณมากๆนะฮะ ที่เอ่อให้การต้อนรับ Rookie Thailand จริงๆ ต้องบอกว่าเราทำมาแบบจะสามปีแล้วแหละ แต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราได้เปิดตัว แต่แต่หลายคนเอ้ยทำไมไม่มีพี่เบนซ์เดี๋ยวเราแบบ ไปถ่ายอีกรอบหนึ่ง เป็นโปรเจกต์ที่ทุกคนต้องเตรียมดูนะฮะ Sport Day เร็วๆนี้ อ่ะ สองหมื่นหนึ่งแล้วอะ อยากพูดอะไรกับการตอบรับของ Rookie Thailand ในครั้งนี้
ขอบคุณนะครับที่สละเวลาตอนดึกมา ฟัง ครับยินยินดีฮะ
อ่ะ คุณหยินเขาก็แบบอ่านะ คิดซะว่าพี่วอเคยติมไงแก ไม่จำกัดจำนวนเลยนะพี่อ่าน เฮ้ยทุกคนมันจริง ๆ มันต้อง เดี๋ยวขอรอดูสถานการณ์ก่อนดีกว่า เพราะว่าในใจเราอ่ะ ก็ก็อยากให้มากันเยอะๆแหละ แต่ ถ้ามันมากันไม่ได้เยอะหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องจำกัดจำนวนนะครับ Sport Day ก็รอดูไปปีนี้แต่ก็ รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง หยินไม่ได้ง่วงหรอกแก เดี๋ยวหยินก็แบบเล่นเกม for หยินไปพัก พี่ว่าหยินไม่ไหว ง่วงปะ
อะไรนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไอติมหรือเปล่า อร่อยดีฮะ
โอเคทุกคน เดี๋ยวไว้ไปเจอกันใน เอ้ย ผิดผิดพูดผิดว่า ไว้เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตข่าวคราวยังไงเกี่ยวกับ Sport Day นะฮะ ก็เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตทีหนึ่งนะครับ แต่เราจะตามไปส่องใน Twitter นะฮะ แฮชแท็ก rookiethailand
ครับ ฝาก rookiethailand นะครับ ยินดีครับที่ทุกคนร่วมสนุกกับพวกเรา เดี๋ยวพวก
แอบแอบพออยู่ตอนนั้นแฟนคลับจะเป็นเสียงอ่อย
เดี๋ยวพวกเราจะโชว์ครับกีฬากีฬาสีใช่ไหม
เฮ้ย อ่า ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย